แซงเซลเธอ วิถีชีวิตคนนอนนาในวันนี้พี่จอนอยู่ที่ทุ่งนาของคุณพี่สง่าฮะ พี่สง่านั้นดำรงชีวิตอยู่ในที่นาเนื้อที่3ไร่ฮะคุณผู้ชม2ไร่นั้นทำนาปลูกข้าวเพื่อบริโภคในครอบครัว และอีก1ไร่ก็คือจัดสรรเป็นที่อยู่อาศัยปลูกผักสวนครัวแล้วก็
อ๋อนี่
เลี้ยงกบเป็นอาชีพหลักฮะ
ไปหอนหัน อันนี้
ไม่ได้หรอก
ทำนากินข้าวแค่นี้2 ไร่ ก็เหลือ
ผมเดียวก็ว่า2 ไร่เลย
กินคุณผู้ชมที่เหลือเราก็ทำสร้างรายได้ ไร่เดียวเองสร้างรายได้เนี่ย
มันไรนี่ละ
ไร่1 ไร่สร้างรายได้โดยการเพาะกบขาย อันนี้ พี่จอนมาสั่งจองลูกกบ ก็อยู่ในนี้ เห็นบ่
เดี๋ยวเราพักนั้นอีกคุณครับ
ลูก
ลูกออส
ออส
ยังไม่ถึง3 สัปดาห์
ยังไม่ถึง3 สัปดาห์คุณผู้ชม แต่ว่าเขามีขา เริ่มมีขาขึ้นมาละ 2ขาหลังมีทั้งหมดกี่กระชังนะ
ออกขาแล้ว มี9 กระชัง
มี9กระชัง กระชังละประมาณกี่ตัว
กระชังละประมาณ
3,000 เนาะ
นี่แหละ
มันก็จะไล่เลี่ยกันคุณผู้ชมมันจะไม่ใช่รุ่นเดียวกัน อันนี้เริ่มขึ้นมากินอาหารแล้ว พี่เขาให้ไปรอบหนึ่งละ พอพี่จอนมาก็เลย มาให้เพื่อให้เขาขึ้นมาให้คุณผู้ชมดู มีทั้งหมด9กระชังฮะ
โอ้ช่าง พ่ออยู่ใกล้หนาว
ก็ กระชังละประมาณ 3,000 ถึง 5,000 ตัว ถ้าเขาโตเป็นลูกกบ ก็จะขายตัวละบาท ปีหนึ่ง เราเพาะได้กี่รอบ
พอเขาลงเพาะเลี้ยงเขาเช้า
ก็ ได้ประมาณรอบละหมื่นคุณผู้ชม รอบละหมื่นก็ปีหนึ่งมี8รอบฮะ
ก็อาหารแพง
แล้วก็ขายทั้งลูกกบและ กบเนื้อ
เราไม่ได้ ไอ ฉีดฮอร์โมนฉีดอะไรเรา
พี่เขาเพาะแบบธรรมชาติ
ไม่ได้ใช้ฮอร์โมนไม่ได้ใช้
ก็คือถึงฤดูกาลที่จะให้เขาวางไข่ก็ถึงจะจับพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์มาผสมกัน ไม่ได้บังคับ เราจะเริ่มมีลูกกบขายเนี่ยตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไป
ประมาณ เกือบสิ้นเมษานี่แหละก็จะมีลูกกบ
อ๋อรอบแรกก็คือเมษายน
เมษา
ยาวไปจนถึง
ยาวไปจนถึงไอ้กันยานู่นแหละ
เดือน กันยาตุลาเนาะ
กันยาก็เลิกเพาะแล้ว
ปลายปลายกันยา เดี๋ยวจะให้พี่เขาพาไปดูพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์กบคุณผู้ชม
มันอยู่ออกวันบ่ออกเลยมันหนาว
อันนี้ก็จะเป็น บ่อกบเนื้อ อาศัยน้ำธรรมชาติจากน้ำฝน ก็ถึงจะเอามาลงตรงนี้ เยอะอยู่คุณผู้ชมเขาทำนาแค่พอกินแค่2 ไร่เอง ที่เหลือนี่ก็คือ เลี้ยงกบหมดเลย พี่เขาบอกว่าขายเฉพาะในพื้นที่ที่สั่งจองไว้นี่ก็ไม่พอขายคุณผู้ชม ก็ใครที่สนใจเขาก็จะมารับลูกกบไปเอง
แถวอุบลเขาก็มา
อือฮึ ส่วนใหญ่ก็เป็นจังหวัดใกล้เคียงนี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นบ่อสำหรับที่
ออก
เพาะฟัก
ฟักไข่
บ่อฟักไข่ เขาจะเอาพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์มาลงตรงนี้ แล้วให้วางไข่แล้วก็จับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกไป แล้วก็เลี้ยงลูกฮวกต่อ
พันก็ร้อยกว่าตัว
อันนี้เป็นพ่อ
ร้อยกว่าตัวนี่แหละไม่ทำใหญ่
อ๋อมีพ่อพันธุ์อยู่100 กว่า
พันแม่พันร้อยกว่าร้อยกว่า
ตัวกบสวยคุณผู้ชมจะคล้ายๆกบนา ตัวเขาจะลายๆคางลายๆ
ท่านหนูเขาเดี๋ยวได้ครับ อันนี้ก็กินนะว่า
<laughs> มันหนาว กบก็เหมือน สัตว์อื่นๆแหละคุณผู้ชมที่พอหนาวปุ๊บเขาก็ไม่กินอาหาร เห็นแม่บอ
ไม่หลายไม่หลาย ว่างหัว
อุ้ย แม่ใหญ่มาก <laughs>
โอ้บดเสีย
อย่านะอย่ากระโดดออกมานะ
จับแล้วจับแล้ว
จับเอวแมนแมนจับเอว โอ้นี่คือพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์คุณผู้ชมใหญ่มาก
แม่พันธุ์เฉพาะแม่พันธุ์
นี่เฉพาะแม่พันธุ์นะ ใหญ่เกือบเท่าหน้า พี่เขาเลย ดูหลังกบหน่อย อือฮึ ย้อนแสงนิดนึงนะคุณผู้ชม สวยสวยสวยมาก ตัวมันจะไม่ได้เหมือนกบที่เลี้ยงในฟาร์มทั่วไป จะคล้ายๆกบนาเลย โอ้ ใหญ่มากอายุของแม่พันธุ์เนี่ย
อายุของแม่พันธุ์
กี
อัน่นี้เพิ่งปีแรกเนี่ย
ปี อันนี้คือปีแรกที่คัดออกมา
เพิ่งวางไข่ชุดไอ้ปีแรก
อ๋อคุณผู้ชม ดู ปีเดียวนะคุณผู้ชม
ปีเดียวครบปี 12 เดือนกว่า
ปีเดียว เพิ่งจะให้ไข่ชุดแรก ตัวหนึ่งมันจะออกไข่ ประมาณติ๊ก
8 ครั้งประมาณ8 ครั้ง 7ถึง 8 ครั้ง
ตัวหนึ่งออกไข่ 7 ถึง 8 ครั้งแล้ว ตัวหนึ่งอ่ะ
ตัวหนึ่ง
ได้ลูกประมาณกี่ตัว
มันก็อยู่ประมาณ ชุดหนึ่งอยู่ประมาณ3,000 ถึง 4,000 ฟองนี่แหละไข่
ไข่นะ
อยู่ประมาณนี่แหละ
ต่อครั้ง
ต่อครั้ง ปากเรา
3 ไร่คุณผู้ชมหายจน แค่เลี้ยงกบอย่างเดียวก็ พอกิน ขายลูกด้วยนะยังไม่ได้นับว่าขายกบเนื้อนะ ขายแค่ลูกกบก็ไม่ไหวแล้ว
เนี่ย
เพาะไม่ทันแล้ว
แหล่งน้ำเรามันไม่มีแหล่งน้ำเราไม่พอทำตามแหล่งน้ำที่เรามี
อ๋อ
ทำผลิตพอประมาณ
ดูน้ำคุณผู้ชม น้ำไม่เสียไม่มีฟองอากาศ น้ำใส ที่คุณผู้ชมเห็นเขียวๆอยู่ในน้ำนั่นคือแหนแดงฮะพี่เขาใช้บำบัดน้ำทำให้น้ำไม่มีกลิ่น
ตัวเป็นตัวบำบัดด้วย
น้ำไม่เสียฮะ
ด้วย ผมไม่ให้มันเยอะเกินไปเยอะเกิน
เป็นบ่อที่
5 คูณ 7
5 คูณ 7แต่ว่า
แต่ทางเราก็เม็ด80 คูณ 2
ลงได้ทั้งหมด
ลงได้ทั้งหมด9กระชัง
9กระชัง
เม็ดยี่ก็มีเม็ด8 คูณ 2บ้างเพราะว่าจะเรากันให้ได้เยอะๆถ้าจะใส่มันแน่นเกินไปมันก็โตยาก เป็นที่เหลือมันก็น้อย
สุดยอดคุณผู้ชม นี่คือ ฟาร์มของเกษตรกรที่ทำเอง เพาะเอง ขายเอง
ดูแลเอง
ดูแลทุกสิ่งอย่างด้วยตัวเอง
ทำย่อมๆเราจะทำมากไม่ได้
ถือว่าบริหารจัดการได้ดีเยี่ยมอยู่กับธรรมชาติ พี่สง่าเขาก็จะกรุณาพาพี่จรมาดูอีกที่หนึ่งฮะ อยู่ข้างๆกันเนี่ย1ไร่หายจน ตามพี่จรมาดูเลยฮะ นี่คุณผู้ชม อันนี้เขาก็เป็นที่ของใครของมัน ที่ก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่าเขาใช้ประโยชน์
เยอะนี่ก็อยู่ประมาณ1 ไร่นะนี่
ที่ไม่เยอะแต่ว่าเขาใช้ประโยชน์ เต็มที่
เออ
นี่กินเขาอยู่
มาย่อง ส้มสวนมาส้มสวน
ขออย่าชมสวนเนี่ย อ๋อนี่เป็นคลองไส้ไก่
นี่
ตรงนี้เป็นที่ของคุณยายฮะ
คิดเอง ลงทุนเอง
เนื้อที่แค่
แม่นบ่
1ไร่หน่อยๆแค่นั้นเอง เขาจัดการพื้นที่ได้ประโยชน์สูงสุดเต็มที่เลยคุณผู้ชม
เตรียมการไว้แล้ว เริ่มเตรียมการไว้แล้ว
อันนี้เป็นคลองไส้ไก่เล็กๆคุณผู้ชมก็ประมาณความกว้างอ่ะ
ประมาณ
เมตรกว่าๆเลยเนาะ
3 เมตรนี่แหละ3 เมตร 50
ความกว้าง ไม่ได้กว้างมากแต่ว่า
ใส่
โห นี่คือเตรียมเลี้ยงกบทั้งนั้นเลย
แล้วเตรียมการแล้วเตรียมแล้ว
อันนี้คือบ่อฟัก
บ่อฟัก นี่เรื่องพอพันธุ์เขาจะบอกที่พอพันธุ์
เนี่ย อ๋อ อันนี้คือพ่อพันธุ์พ่อแม่พันธุ์ก็จะแยกไว้ ตัวผู้กับตัวเมียไม่ได้ไว้รวมกันนะ โอ้ แม่ใหญ่ นี่คือแม่ใหญ่
ก็ลง
นี่ฮะ กระโดดลงไปหมดแล้ว อันนี้ ไซส์มินิล่าสุด
ล่าสุดเดือนกันยา
อ๋อ
ลูกกบเดือนกันยา
เป็นลูกกบรุ่นสุดท้ายของปี
เดือนกันยา
เนี่ย
ลูกเพชรเดือนกันยาสุดท้าย
ลูกล่าคุณผู้ชมลูกล่า
หนาวมาเร็วนะก็ไม่โต
ก็จะเห็นว่าเขาก็ทำเป็นคลองไส้ไก่ คลองไม่ได้กว้างมาก แต่ยาว เท่าได้ก็อันพื้นที่เพิ่นไหม
จากที่เรื่องผมประมาณไร
1 ไร่เหมือนกันคุณผู้ชม ไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะนะ แค่1 ไร่ก็เหลือเฟือ
ยังไง
เหลือเฟือ
จ้าผมจะนั่งมายั่งหกบุญ
เลี้ยงทั้งกบและปลา
จ้าอยู่นี่จ้า
นี่ฮะ แต่นี่คือรอลูกกบนะ
รอลูกกบรอ
รอลูกกบเพราะว่า
ถ้ามันหายหนาวก่อน
ที่นี่เขาจะเพาะแบบธรรมชาติไม่ได้บังคับให้กบ
อากาศมันเย็น ไม่ได้
ออกไข่เพราะนั้นก็รอฤดูกาล อันนี้เป็นกลุ่มบ่หรือว่าบ่แม่น
บ่ได้เกิดมาจากกลุ่มเกิดมาจากพากัน ไปพ่ออาจารย์ดี
ก็คือ ตั้งใจเฮ็ดไผมันเลย
ตั้งใจเฮ็ดตอนแรกเฮ็ดร่วมกัน
อาจารย์กินข้าวกับหยังนอ
พริก
เขาก็มีปลูก
อยู่ประมาณ1 ไร่นี่แหละ
พื้นที่1 ไร่คุณผู้ชมดูนะว่าทำอะไรได้ บ้างคุณผู้ชมคิดดูมีทุกอย่างใน1 ไร่นี้ มีปลา มีกบ มีผัก มีวัวด้วย หญ้าก็ปลูกเลี้ยงวัวด้วยในพื้นที่1 ไร่นี้ อันย่ายนอนอยู่นี่บ่
บ่แล้วนอนอยู่เฮียน
นอนอยู่บ้าน
เขาก็แก่มาอยู่เช้า
อ๋อยามเช้าเขาก็แก่มา
จ้าจ้า
ออกมาอยู่หน้ามันดีบ่
ก็ดีฉันก็มีแต่แนวเบิ่ง
คือได้ออกมา แม่นบ่
ปลาก็บ่อึดกบก็บ่อึด
โอ
บ่
้
เบิ่งน่ะบ่
เบิ่งแล้วนี่ของเพิ่นหลายมากเลย มีพื้นที่นิดหน่อยแต่ว่ามีของหลายมากเลย
จ้าจ้าเอาจงไว้เฮ็ดนากินให้เดียว
แม่นบ่
เฮ็ดเกษตรก็ให้ขายได้
แม่นบ่
ขายว่าทุกอย่างจังซี่ก็
ทุกอย่างนี่ได้ขายเบิด หน้าเฮากินข้าวอย่างเดียว
เฮ็ดข้าวอย่างเดียว
เอาแต่พ่อกินก็พอ
จ้าจ้าจ้า
สุดยอดเลย
บ่ต้องขายเขาเนาะ
แม่นขายเขาบ่ได้กินดอก ขายกบขายปลามันจึงได้กิน 90
จ้าจ้า จ้า
ยังมาหน้าได้อยู่
ตาก็ดีหูก็ดี
ตาก็ดีหูก็ดีพร้อม
จ้า
โอ้ท่านผู้ชม
อีหลี
ยายได้90 ปีเดินได้สบาย
แต่ว่าก้อมบ่เจ็บบ่ปวด
แม่นบ่
ก้อมลงสิบ่มีเจ็บมีปวด
อ๋อ ตาก็ดีหูก็ดี
ใหญ่คนบ่เชื่อเองเพราะว่ามันปากเป็นมันปากบ่เจ็บก็ว่าบ่เจ็บตัวเนาะ
อ่ะเคล็ดลับบอก
ไปหาหมอตัวเนาะ
เคล็ดลับบอกท่านผู้ชมเนี่ยเป็นหยังคือสุขภาพดีแท้
จังแล้วมันเป็นเองมัน
เฮากินหยังเป็นหลักอาหารเฮาทุกมื้อ
ไปนะ
เออ
คือกินว่ายากกิน
มีหยังก็กิน
ก็กินมีเขียดก็กิน
อ๋อ
บ่กินทอดกินผัดจักเทื่อ
อ๋อคุณผู้ชม ยายเขาบอกว่าเขากินอาหารธรรมชาติ มีกบมีปลาก็กินมีเขียดก็กิน
จ้าจ้า
แต่ผัดทอด ยายเขา
บ่กิน
ไม่ชอบไม่กิน
ปิ้งแกกินตำป่นแกกิน
อ๋อ คุณผู้ชมคุณยายอายุ90 ปีนะ
จะเดินจะ
เดินได้สบายมากเลย
หิวก็ดี
ขอให้สุขภาพแข็งแรงคุณยายจ้าขอบคุณจ้า
เจริญ
จ้า ต้องขอบคุณพี่สง่าที่แบ่งปันความรู้ในวันนี้นะฮะ ขอบคุณมากจ้ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม